สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ AI ที่กำลังมาแรงนะครับ นั่นก็คือ Google Gemini ซึ่งถูกพัฒนาจากบริษัท Google แน่นอนครับบริษัทนี้เป็นหนึ่งเรื่องของข้อมูลครับ ซึ่งทำให้ Gemini มีความสามารถที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการสรุปคลิปวิดีโอ การเขียนแผนการสอน การสรุปบทความ การเขียนโปรแกรม หรือแม้กระทั่งการสร้างสรรค์รูปภาพ เห็นไหมว่า Gemini มีความสามารถที่หลากหลายมากเลยใช่ไหมครับ ซึ่งการเข้าถึง Gemini เข้าได้แบบแรกก็คือ เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์โดยการพิมพ์ gemini.google.com หรือไปที่จุด 9 จุด และค้นหาไอคอน Gemini เพียงเท่านี้ Gemini ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ